นะฮะ สงสัยคนนี้จะไม่กลัวลูกโป่งจริงสุดหล่อเรา ต้องเห็นเท่านั้น นะฮะเตรียมตัวเลย ผมยัง อันนี้เป็นรอบสองเป็นรอบสองเดี๋ยวเข้ามาเพิ่มเตรียมตัวนะ เหยียบของใครก็ได้ เหยียบของใครก็ได้ใครแตกใครแตกแล้วยกมือก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งออกไปไหนนะหนึ่งสองเหยียบ เฮ้ย พอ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 หยุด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 ก่อนหยุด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 ก่อน
เหยียบเลยลูกเหยียบเหยียบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหยียบลูกเร็ว
เหยียบเลยเหยียบเลยลูกระวังระวังระวัง เดี๋ยวก่อนหยุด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 ก่อนอ้าวของใครหลุดของใครหลุดเมื่อกี้ใครออกนอกสนามอีกแล้ว รอบนี้ปรับแพ้นะไปเอาอะไรยกไปเรื่องนี้อันนี้ของคนชนะหนูหยิบได้เลยลูกเอาอะไรดีเอาอะไรดี เอาพี่ให้นี้แล้วกันเอาไว้เป่าลูกโป่ง ค่ะ
ขอบคุณค่าพี่ก่อนขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาหมวยลงลูก